สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูข้าวผัดกุ้ง สูตรนี้แม่ลุงก็จะผัดให้ออกแห้งๆร่วนๆนะคะ ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยเหมือนไปกินที่ร้าน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็จะมีข้าวสวย กุ้งสด ไข่ไก่ ผงชูรส น้ำตาลทราย น้ำมัน ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็ต้นหอม ก่อนอื่นก็เอาต้นหอมมาซอยเตรียมไว้ก่อนนะคะ แม่ลุงก็จะใช้แต่ส่วนใบหอมนะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนี้ก็นำกุ้งมาลวกเตรียมไว้ก่อนนะคะ อ่า กุ้งใช้กี่ตัวก็ได้เอาตามชอบได้เลย สุกดีแล้วตักกุ้งขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็น ขั้นตอนในการทำ อ่า พอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ที่จริงใส่สองฟองก็พอนะคะ แต่พอดีไข่ไก่ของแม่ลุงเบอร์เล็กก็เลยใส่สามฟองใช้เป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้ค่ะ หรือว่าจะผสมกันก็ได้ ผัดไข่ให้เซ็ตตัวสักประมาณนึงก่อนนะคะ อ่า ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว จากนี้ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ยิ่งถ้าใช้เป็นข้าวสวยที่แช่เย็นค้างคืนไว้ยิ่งดีนะคะ เวลาเอามาผัดเนี่ย ข้าวจะได้เรียงเม็ดสวย ใช้ไฟกลางผัดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง อ่ะ ผัดไปจนกว่าข้าวจะสีเหลืองสวย ข้าวจับตัวกันเป็นก้อนก็ใช้ทัพพีแตะให้เขาแตกตัวนะคะ จะได้เข้ากับไข่ผัดข้าวได้ในลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติต่อ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส ถ้าไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าใส่จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ถ้าอยากผัดออกมาแล้วให้แห้งๆนะคะ ก็อย่าเน้นน้ำซอสมากจนเกินไปค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปตามชอบ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าข้าวแฉะนะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดด้วยไฟกลางนะคะ เดี๋ยวข้าวก็แห้งเอง จากนี้ชิมรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ สามารถปรุงเพิ่มได้อีก อ่ะแม่ลุงชิมน้อยหนึ่งนะคะ อืม รสชาติโอเคแล้วค่ะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นกุ้งลวกแล้วก็ต้นหอมซอย ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เห็นไหมล่ะคะว่าข้าวผัดสูตรนี้ทำง่ายสุดๆและที่สำคัญอร่อยเหมือนไปกินตามภัตตาคารเลยล่ะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดกุ้ง สูตรผัดแห้งๆร่วนๆนะคะ วิธีทำง่ายๆ วัตถุดิบน้อย ใครทำก็อร่อยแน่นอน และที่สำคัญไม่ต้องง้อร้านเลยล่ะค่ะ ทำกินเองที่บ้านก็ได้ สูตรนี้นอกจากทำกินเองแล้วสามารถผัดขายได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ